ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกๆท่านเนาะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็มาตามแนวทางเลขลาวไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องปองปายคือเก่าเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้ของฝากของต้อนมาฝากปู่สิงขรเนาะค่ะพี่น้องค่ะร่างทรงปู่สิงขรเนาะค่ะน้ำใจล้วนๆเนาะค่ะจากน้องหนูดีเด้อค่ะว่าสิเป็นศาสตร์เนาะค่ะเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็ได้อยากเอามาฝากมาต้อนเนาะค่ะบ่มีศาสตร์ปู่นั่งเนาะค่ะสังขารเนาะค่ะหรือว่าร่างทรงปู่สิงขรเนาะค่ะก็สิมีผ้าห่มขาวเนาะค่ะ น้ำใจจากน้องหนูดีมาฝากมาต้อนเนาะค่ะกับ FC เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC พ่อแม่พี่น้องปองปายทุกๆท่านเนาะค่ะที่เป็นกำลังใจให้ทางช่องแล้วก็สนับสนุนช่วยเหลือคนที่ กำลังลำบากอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะต่อไปเพิ่นอาจสิดีขึ้นก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะด้วยแรงศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องปองปายแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะคนน้อยคนน้อยค่ะ ค่ะเอา ค่ะผู้ใดมีเสื้อผ้าเด็กเล็กเด็กน้อยเนาะค่ะที่บ่ใส่แล้วนะคะพี่น้องค่ะ ก็บริจาคมาได้นะคะพี่น้องเสื้อผ้าเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
นมเพิ่นนี่พ่อ
ยาเด้
มนยาสีเมืองเด้อมนยาสีเมือง
อ มนยาสีเมืองลง
ผู้ที่อยู่เวียงวัง
อยู่เวียงวังหม่องใดก็ให้ไปเบิ่งให้แด่ให้มาบอกลูกบอกหลานโผดภายเพิ่นแด่ มนุษย์มนาแห่งทุกข์แห่งยากอยู่ ปู่เวสสุวรรณก็เปิดให้ลูกให้หลาน เปิดโชคเปิดลาภลังเอาเงินเอาคำมาให้ FC นำได้แม่ ให้เพิ่นร่ำร่ำรวยๆคือกันพุ่น
สาธุสาธุ ให้แอดมินถึงนะแม่เด้อปู่ย่าเอ้ยจั่งซั้นแอดมินสิบ่มีเงินเติมน้ำมันมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวฝากตอนเด้อ สาธุอันนี้ถวายเพิ่นเด้อ
เดี๋ยวกัน
<laughs>
มนยาเด้อมาจากฝั่งลาวพุ่น มาซอยลูกซอยหลานเด้อ
สาธุ
น้ำว่าคือคำหมากอ่ะ
นวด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  มื้อนี้เตรียมนวดมาไว้ให้สีพร้อมเด้อยาเด้องวดนี้สิได้สามตัวแตกเลยล่ะมื้อแลงเฮาเนาะยาเนาะ คนแก่สินั่งอันนี้บ่ได้โดนขออนุญาตเนาะ
แบบ
ยา
เอานวดมาสี่ค่ะพ่อ
โอ้สาธุยา
มาแล้วเนาะบาดนี้เอาได้สีแล้วเด้อนวดน่ะ
ค่ะ อยากได้สาม
อยากได้สามตัวที่ครบมาให้เบิดเลยบัดเท่านี้
โตเด้อบัดนี้ เวียงว่างยามื้อนี้
ให้ลูกให้หลานได้เด้อ
เนี่ย
โปรดท้ายลูกหลานนี่เด้เห็นบ่ ได้สามตัวดิอยากเทื่อได้ไหม
ทาง
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ โอ้สาธุ
สิบบ้านซาหาบ้านลือได้ไหมยาให้เพิ่นได้มาซอยล่าง
มีชื่อมีเสียงโด่งดังทั่วประเทศได้ยาเอ้ย
เออ
โอ้ยยาสีเมืองมาจากประเทศลาวโอ้ยเอาทรัพย์สมบัติมาฝากลูกฝากหลาน
เอาเป้าหางไว้เที่ยวหมากก็
เออเว่า เดี๋ยว
เที่ยวหมากเที่ยวถูข้าวหมากตามหน่อยฝนจะตกทำคะ
ใจเย็นๆเนาะ
ฝนก็ตกข้ามทางติยามื้อนี้
ฝนก็ดีแท้ดีอ่ะฝนก็ได้
ยาเคี่ยวหมากคือเป็นตาแซ่บแท้เป็นตาหวานจ่วยๆค่ะขน่อย
ข้าวพูด
แซ่บ
โอ้ครบเบิดเด้อมื้อนี้ให้เอาสามตัวเด้อให้แตงให้ครบเบิดสู่อันเด้อดีบ่ให้ขาดอย่างนี้เนี่ย มีฮอดนวดบะนี่ยายบีไปหามาเนี่ย อยู่ไสก็ได้ไปซอกไปหาเพราะว่าอยากให้ยา
ยายมีเลยนะยาเอ้ย
<laughs> อยากให้ยา
เฮ้ย
สีนวด
เรามือกับมือดูอ่ะ
ยายมีก็มีอยู่หว่า
มี
มีแต่ซื่อนี่ล่ะ
หมู่ส่งชื่ออยู่บ่
มีสมชื่ออยู่บ่
บ่
บ่บ่บ่
ถูกแท้ถูกว่า
ทุกที่ทุกว่า
อืม
บ่มีสมซื่อดอก สมสิมากราบปู่กราบย่าอยู่นี่บ่ เอามาซอยนี่เป็นหยังเงินที่ไปหาหมอก็บ่มี
ให้ทางแอดมินถือนำปู่เอ้ยย่า สิได้ข้ามไปเวียงวังย่าเด้คันมีใบบัตรใบเบี้ย
อืม
สิฝากสิข้ามฟากพายายมีข้ามฟากไปเล่น
อืม
สิไปยามยาเด้
เวียงวังย่า สิไปยามพุ่นเด้อบัดนี้ย่า
อืม
ไปเรื่องงานแล้วเขาอ้อนข้าวมาจะเพื่อ
เด้
ขนม
กันนี่ละ
สิไปจั่งใดยังบ่มีเงินค่ารถค่าเรืออยู่นี่
บ่มีเติมค่าเรือสิไปได้เนาะ
เออก็ต้องเอามาให้ลูกให้หลานตัวจั่งค่อยสิได้ข้ามไปหา
อืม
ย้านปานใดก็สิอดสาข้ามไปดอก
มึงบอกเกิดฝ่ามึงบอกมันไปได้ไปละ
โอ้สาธุสาธุ
โอ้สาธุ งวดใดบัดนี้ค่อยสิได้
งวดต่ออย่างเงี้ย
งวดตอนนี้ล่ะเนี่ย
เบิ่งแหน่ งวดใดก็ตัวแต่ลูกแต่หลานจนว่า
คือกลัวจังไงคือกลัวจังไง
เนาะ94ก็ยังมาคักๆอยู่เด้แม่นบ่ย่า
อืมอืม
แต่ว่าลูกหลานเอาบ่เป็นแม่นบ่
อืม
มื้อนี้เอาโกงๆเด้อมื้อนี้เด้อ
ออกเลขไงมาออกเลขนะ
ให้ย่าไปเบิ่งกองสลากเด้อ
อืมอืมเดี๋ยวเรามากไปแล้วจะไปบุญให้
เออไปเบิ่งให้ลูกให้หลานเด้อ
เออ เที่ยวหมากแซ่บๆผู้ขายเฮ็ดให้ยายมีเฮ็ดให้บักหลายๆนี่น่ะ
เฮ็ดบ่ มื้ออื่นแฮ่ง สิไปเฮ็ดอันงานวันเกิดสิไปเฮ็ดสังฆทานนี่ขอเงินแหน
หมากก็ไป่หามาไว้ให้ยา
ไปซื้อของได้แหน่ บ่มีเงินซื้อของหลายเดะนี่มีอยู่มันหักบ่หลาย
เอาจะคือ
โอ้เอา
โอ้ยเอาหลายๆกีบพู้นแหละเป็นหมื่นเป็นพันเป็น
หลายกีบ เอาหลายล้านพุ่นเนาะ
เออ
ล้านกีบพู้นแหละ
เอาไปไงเอากระสอบมาโกงเอาเลย
โอ้
<laughs>
โอ้ยก็สิเอาสอบพู้นตั่วมาใส่เอา ให้ลูกให้หลานได้พู้นตั่ว
ให้ในเมื่อเป็นคันรถรถยา
ซื้อบ่เป็น
แม่น
ให้ได้เต็มคันรถรถยา
ซื้อบ่เป็นไก่
เอารถพ่วงมาเข้าเรา
ยังหลาย
สาธุ
มีเสียหายมันตัวอะไรก็เป็นตัวละ300
รถพ่วงเลยยาว่ะ
ลูกหลานละจ้องเลขใหญ่แล้วเดะนี่บ่มีเงินเติมน้ำมันเดะนี่ สิพาไปเฮ็ดบุญน่ะ
ขอยามื้อนั้นก็ลงไว้โลดแล้วยา เด้มันขาดมันเคลื่อนไปไสเด้อค่ะหน่อยมื้อที่ขอยาไว้ต่องวดค่ะ นั่งทับไว้แน่นๆโลดยาอย่ามันหลุดไปไส
เพิ่นสิบ่มาหาอีกติบอกเลขบ่ถูกน่ะ
มาคือเขา
อืม
มาซอยให้ซอยสร้างเรื่องวังไงเนาะ
อืมจังว่านั่นแหล้วย่า
เว้ยเลือกบ่ถูกว่าสิไปเอาหยังมาสร้าง
จังว่าอยากมาซอย
บ่คือกับเพิ่น
เฮ็ดซอยสร้างนี่ล่ะย่าที่ว่าสิย้าย ปู่ย้ายย่าไปอยู่ทุ่งนานั่นแหมค่ะก็อยากไปซอยเฮ็ดซอยสร้างค่ะย่ามื้อนี้ก็สิลงไปเบิ่งอยู่เด้ย่าไปเบิ่งสถานที่เตรียมไว้แล้วเด้บัดนี้ เอาให้มันเป๊ะๆเลยล่ะย่าเอ้ย FC อยู่ทางไกลทางไกลเพิ่นสิได้มา
สร้างบ่ยากปานนี้
ซอยสร้าง
อยู่ห่างบ่ธรรมดาก็อยู่ห่างอ่ะ
อืม
เมืองวังบดเก่าผู้ได้งานอ่ะ
จ้ะ
แม่ขาวพ่อขาวเนาะเรียบเรียบ
อืม
อันเนี้ยเห็นบ่มันบ่ได้สังกะสีกับอันนั้นจักเทื่อเห็นบ่
ของามไรก็ว่าไปขอกูมาขอไปกูพี่
โครงเหล็ก
อืม
อืม
แล้วก็ขอเวียงวังไงคือแล้ว
บัด
อืม
งวดนี้สิไปพุ่นเด้องวดนี้เด้อ
โอ้ เฮ็ดเวียงวังทำมันแล้วมันจะไปขอคุณกว่า
อืม
อุ๊ยมันก็บ่มีเงินนี่ล่ะ
เราว่าบ่มีเรามากวงางอ่ะบ่มีอ่ะ
โอ้มีอยู่มันบ่หลายมันบ่พอสิได้เฮ็ด
อืม
มันบ่หลาย
บ่คือว่าบ่มีอ่ะมังมือมังมือมึงอ่ะ
นานๆตัวยาบ่ได้เด้เนาะยาเนาะ
มีอยู่คันนั่น เฮ็ดมันก็บ่พอสิแล้วนี่แหละ อย่าขอหลายๆเฮ็ดให้มันอึ้งตึงโลดเนาะ
มีมันบ่พอเฮ็ดย่าเอ้ยให้มีมันพอให้เฮ็ด
ว่าบ่มี มันบ่พอใช้กายอันหลายทั้งอ่ะ
เออแม่นอยู่ดอกย่า
มี50 บาทเพิ่นขายอันละ100มันสิได้บ่
เออ
มีบาทหนึ่งก็ให้ว่ามีแล้วว่าบ่มี
เนาะ มีอยู่มันหักบ่หลายคันเฮ็ดไปแล้วมันก็สิเบิด อยากได้หลายๆเฮ็ดไปแล้วก็ให้มันเหลือกินเหลือทานไปแหน่ คันเฮ็ดหลายเบิดหลายแล้วมันก็เป็นทุกข์
อืม เฮ็ดตามสภาพกำลังอะลูกเอ้ยอย่าเฮ็ดเกินกำลังเจ้าของ
ก็หั้นแหละ
มันทุกข์นักทุกข์หมกทุกข์ใจแล้วมันก็ได้บุญ
เออ ก็ญ้อนจั่งซี้ล่ะ ก็สิบ่ได้หลังคาอยู่นี่
บอกน้อยๆรีเสียงดังให้จักหน่อยแม่ บอกเล็กน้อยรีเสียงดังให้จักหน่อย
ถาม ถาม มาบอกเขารีเสียงเทปดูนี่เสียงโทรศัพท์
บอกเขาดูคำบอกเขาดูทำเลย มีเสียงเขาลงดู บอกเขาเบาๆลง เสียง
อิหยัง
โอ้ยเลยไง ไง กูบอกให้ขอโชคให้เอาโชคให้เขา
อืม
เอามาให้ลูกให้หลานเด้อย่าเอ้ย มื้อแลงนี่ให้มันได้มื้ออื่นสิได้ไปเฮ็ดเลี้ยงเด็กน้อย ให้มันได้ เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านพู้น
ไปใส่ยังไงพอไปอย่างมึงที่ตกใส่ยังไง ไปเบิ่งกองสลากกับเบิกกันเด้อ
ไปย่าไปเบิ่งมาแล้วมาซอยลูกซอยหลาน
จ้ะย่า
ปูลงติ
พ่อละนะกับพ่อละมือขบคู่ละนะ นะ
กระดาษ
กระดาษลังโอ้ยาไปมาแล้ววะนี่
อืม
ไปเหยียบไว้เด้อเอาสามโตเด้อยาเด้อ ไปกองสลากลาวเด้อ
สามตัวแตกรถยาให้
สามโตแตกให้ไปเป็น พร พารวยได้จากเทื่อเด้อ เพิ่นบ่มีค่าน้ำมันแล้วนี่
มีชื่อมีเสียงบ่ปู่เออขอเป็นเสียง
อืม
โอ้ ว่าสิขอแต่บทนี้นี่ยังเอาล่างให้อยู่นี่
อืม ได้พ่อ
ยาล่างวะนี่ยา
อืม
แม่น20บ่ยาให้มันยังน่ะ
อืม
20โอ้
คือการมันคือข้างบนข้างล่างก็เรากระบนบอก
อืม
สาธุให้ถึกเด้
สาธุเด้อแม่เด้อ
อ
เป็นสามตัวสองตัวบนล่างกับคู่มันคือเบิดก่อน
เออเอาทั้ง
มันฟังคือได้สักกะคือแต่มุงยังมุงวัง
โอ้
โอ้เพิ่นสิเอา
เร็วๆ
โอ้
สังกะสี
โอ้ย่าอยากได้สังกะสีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะผู้ใดโชคหมานลาวมื้อนี้ก็สนับสนุนหลังสังกะสีนำเด้อพี่น้องค่ะซอยกันเฮ็ดเวียงวังยาค่ะ
มันจะมีกระจอกคุณยุ่งก่อนว่ามีสักกะสี
เห็นว่ายา แต่ต่อคุณดุลอยู่เนาะยาเนาะ
จะไปซ่อนห่มก็ใช่ไปกระดาษว่ามีห่มซ่อน
ค่ะสาธุ
เอิ้นงามาก็ใส่ส่ง
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับรวยมื้อนี้ของปู่สิงขรเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขฟังอีพ่อปู่เนาะค่ะพี่น้อง42520เนาะค่ะตัวเลขแนวทางเขาได้รุดได้เนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อค่ะถืกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถืกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะจังใดก็ฝากไว้พิจารณานะคะพี่น้องค่ะมักจัดคัดผ่านค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องพิจารณาถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยลงทุนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุขูสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้วันที่3สิงหาคมก็ขอให้ถืกเลขลาว3ตัวตรงๆค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ